ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ส่วนสมาชิกเก่าก็อย่าน้อยใจนะคะ ก็ใหม่ค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ นางสวยมากๆเลยค่ะ ก็ต้นไม้นะคะ คนรักต้นไม้จะเข้าใจดีค่ะว่า ถ้าเห็นแล้วก็จะอดใจไม่ไหวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ น้องสวยน่ารักใหม่ค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ นางสวยมากๆเลยค่ะ ก็ จำชื่อไม่ได้นะคะ ก็เมื่อวานก็คนขายก็บอกอยู่นะคะ บอกชื่ออยู่นะคะ บอกชื่ออยู่ค่ะ แต่เรารักเหมือนเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ หลากสีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยอยากค่ะ สมาชิกใหม่ของเรานะคะ โอเคค่ะ ครบ3 นาทีค่ะ ก็เลยอยากจำชื่อไม่ได้นะคะ ก็เมื่อวานก็คนขายก็บอกอยู่นะคะ บอกชื่ออยู่นะคะ บอกชื่ออยู่ค่ะ แต่เราอะชื่อค่ะ <laughs> ก็เป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาความงามมาให้เพื่อนๆ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูนะคะนี่ค่ะ ก็เอาขึ้นไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ก็ยังมีอีกต้นหนึ่งนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ จำไม่ได้นะคะว่า น้องชื่ออะไรบ้างนี่ค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลย เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูนะคะนี่ค่ะ ก็เอาขึ้นไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ก็ยังมีอีกต้นหนึ่งนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็จะไปซื้อ ดินนะคะ ซื้อดินกับ ซื้อขุยมะพร้าวนะคะ ที่จะเอามาเปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะเพื่อนๆ จำไม่ได้นะคะว่า น้องชื่ออะไรบ้างนี่ค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงามมากๆเลย วันนี้ก็นี่ค่ะ กระถางน้องก็จะเล็กไปหน่อยนะคะ นะคะเดี๋ยวเราจะ วันนี้ถ้ามีค่ะ ก็เลยอยาก ก็วันนี้ก็จะไปซื้อ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูนะคะนี่ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆวันนี้เอาต้นไม้สวยๆมาฝากนะคะ ก็ต้อนรับสมาชิกจำชื่อไม่ได้นะคะก็เมื่อวานก็คนขายก็บอกอยู่นะคะบอกชื่ออยู่นะคะ บอกชื่ออยู่ค่ะแต่เรารักเหมือนเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ หลากสีนะคะเพื่อนๆต้นไม้นะคะคนรักต้นไม้จะเข้าใจดีค่ะว่า ถ้าเห็นแล้วก็จะอดใจไม่ไหวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ น้องสวยน่ารักอันนี้ก็เหมือนกันชื่อเป็นมงคลมากนะคะแต่เราลืมเวลาก็จะเปลี่ยนกระถางให้น้องเลยนะคะเพื่อนๆ น้องสวยนะคะ นี่ก็สดใส น่ารักเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ก็นี่ค่ะ ก็คนรักขอบคุณนะคะที่รับชมความงามของต้นไม้มาฝากนะคะต้นเล็กๆนะคะค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมรักเหมือนเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ หลากสีนะคะเพื่อนๆก็จะไปซื้อ ดินนะคะซื้อดินกับ ซื้อขุยมะพร้าวนะคะที่จะเอามาเปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะเพื่อนๆค่ะ สมาชิกใหม่ของเรานะคะ โอเคค่ะครบ3 นาที จำไม่ได้นะคะว่า น้องชื่ออะไรบ้างนี่ค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงามมากๆเลยใหม่ค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ นางสวยมากๆเลยค่ะ ก็ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูนะคะนี่ค่ะ ท่านได้ดูนะคะ ว่า น้องสวยขนาดไหนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็วันนี้รักเหมือนเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หลากสีนะคะเพื่อนๆ ใหม่ค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ นางสวยมากๆเลยค่ะ ก็วันนี้ก็จะไปซื้อ ดินนะคะซื้อดินกับ ซื้อขุยมะพร้าวนะคะที่จะเอามาเปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะเพื่อนๆใหม่ค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ นางสวยมากๆเลยค่ะ ก็ ค่ะ ก็เลยอยากอันนี้ก็เหมือนกันชื่อเป็นมงคลมากนะคะแต่เราลืมค่ะ ก็เลยอยากใหม่ค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ นางสวยมากๆเลยค่ะ ก็ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูนะคะนี่ค่ะ ก็เอาขึ้นไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ก็ยังมีอีกต้นหนึ่งนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆรักเหมือนเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หลากสีนะคะเพื่อนๆชื่อค่ะ <laughs> ก็เป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะเอาความงามมาให้เพื่อนๆก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ส่วนสมาชิกเก่าก็อย่าน้อยใจนะคะ ก็จะไปซื้อ ดินนะคะซื้อดินกับ ซื้อขุยมะพร้าวนะคะที่จะเอามาเปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชมความงามของต้นไม้มาฝากนะคะต้นเล็กๆนะคะค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมกันทุก ต้นนะคะเพื่อนๆมีใครชอบเหมือนเราไหมเอ่ย นี่ค่ะ รักเหมือนเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หลากสีนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณนะคะที่รับชม นี่ก็สดใสน่ารักเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ก็นี่ค่ะ ก็คนรัก ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ส่วนสมาชิกเก่าก็อย่าน้อยใจนะคะ ก็ท่านได้ดูนะคะ ว่า น้องสวยขนาดไหนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็วันนี้เอาค่ะ สมาชิกใหม่ของเรานะคะ โอเคค่ะครบ3 นาทีท่านได้ดูนะคะ ว่า น้องสวยขนาดไหนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็วันนี้เอา ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ส่วนสมาชิกเก่าก็อย่าน้อยใจนะคะ ก็ใหม่ค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ นางสวยมากๆ